ฐานของเราก็คือเป็นการเตรียมแปลงและการปลูกแล้วก็ ไม้เลื้อยนะครับเพิ่มมาก็ไม้เลื้อย การเตรียมแปลงปลูกแล้วก็อธิบายไปแล้วเมื่อเช้านี้ครับก็จะมีส่วนประกอบหลักๆคือ ใส่ฝั่งนู้นเลยเยอะๆเลยครับ แต่นี้เต็มแล้ว ดินเราต้องผสมให้มันได้ครับ ใส่ ทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ตีดินตีแปลง ได้ ตามขนาดนะครับต่อไปเราจะทำการลดน้ำหมักนะครับเป็นไตรโคเดอร์มานะครับลดไตรโคเดอร์มาแล้วก็ พัก ไว้7 วัน ในตอนนี้นะครับเราก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการเตรียมแปลงนะครับ ก็คือการ ลดด้วยไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาเราก็ทำการเบิกมาจากฐาน น้ำหมักชีวภาพนะครับที่ได้ทำการผลิต ของโครงการเรานะครับ ผสมเสร็จนะครับเราก็จะทำการใส่บัวรดน้ำนะครับ ใส่บัวรดน้ำเสร็จก็ลงแปลงได้เลยนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับการเตรียมแปลงและการปลูกและทางไม้เลื้อยนะครับของเราก็ มีเพียงเท่านี้นะครับในการฝึกอบรมนะครับวันนี้ก็ได้ทั้งการปฏิบัติแล้วก็ วิชาการนะ ในการปฏิบัติเราก็จะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับในการปลูกพืชง่ายๆนะครับทุกคนก็ได้เห็นได้สัมผัสเนาะบางคนก็ได้ทำบางคนก็ได้ดู วันนี้เรามาเป็นส่วนรวมส่วนใหญ่นะครับในการปฏิบัติก็จะไม่เต็มที่นะครับถ้ามาแบบ ส่วนตัวเลยนะใครอยากทำเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ยมาหาผมได้เลยนะครับจะพาทำทั้งวันเลยนะครับ แดดแค่นี้ไม่ได้กินเราหรอก ใช่ไหม ก็ขอบคุณมากๆนะในวันพรุ่งนี้เราก็จะมาฝึกอบรมกันอีกนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคน